ก็สวัสดีชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาบอกวิธีทำให้มูลค่าในคลังของเรานั้นถึงเกือบ 100 ล้านนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายฟังนะครับว่าหลักการมันทำยังไงเนาะ อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนนั้นจัดเซตเบาๆนะครับ ลงไปฟาร์มใน map ที่ 1 นะ หรือ ถ้าใครถนัด map ไหนก็ ลงไปฟาร์มได้เลยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าเป็น map ที่ 1 นะครับ เพราะว่าจุดฟาร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มีของให้ฟาร์มเยอะนะครับ โอเค พอเราลง map ไปแล้วเนี่ยเราก็ไล่เปิดทุกอย่างเลยนะครับ ฟาร์มให้หมดนะครับผม อย่าให้เหลือนะ โอเค เสร็จสับพอเราฟาร์ม เสร็จแล้วเนี่ย ของเต็มกระเป๋าละของเต็มกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ให้เรารีบวิ่งออกโดยทันทีนะครับ เพราะว่า scav play นะครับ จะจ้องจะเล่นคุณอยู่ แล้วก็ อย่าเข้า high loot นะครับ high loot นี่เสี่ยงที่จะ ตุยนะครับ ไม่ต้องเข้าจะดีกว่านะครับ ของไม่ได้แตกต่างกันมาก rate drop นี่แบบธรรมดานี่ค่อนข้างที่จะ ไม่ต่างกันมากนะครับ แนะนำว่าให้เลี่ยงการปะทะนะครับ รู้แล้วว่าศัตรูอยู่ตรงไหนก็ให้เลี่ยงไปนะครับ ทีนี้พอเรา ฟาร์มเสร็จแล้ว ออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ฟาร์มนะครับ ฟาร์มให้ได้จนกว่า จะได้ของแต่ละชนิดถึง 5 ชิ้นนะครับ แล้วเราค่อยเอาไปขายทีเดียวนะ เพราะจะทำให้ช่องสล็อตในการขายของเรานั้นประหยัดนะครับผม แล้วก็ ขายได้เยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ การที่เราทำ trick นี้นะครับ เราจะต้องมีอัตราการรอดที่ค่อนข้างที่จะสูงนะ เราจะสังเกตนะครับว่าคนที่เขาทำเนี่ย อัตราการรอดเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วก็ มีรอบบินในการเล่นเนี่ยสูงเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเขาใช้ trick นี้แหละนะครับผมในการทำ trick ที่2นะครับจะเป็น trick ในการ trade ของจาก NPC ตัวที่ 3 นะครับ แล้วนำมาขายสู่ท้องตลาด คือเราจะได้กำไรค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ วิธีนี้แต่เราจะต้องดูดีๆก่อนนะครับว่า มันจะได้กำไรไหมไม่ใช่ว่าแลกมั่วๆนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นเสี่ยงเงินเปล่าๆแทนเนาะ โอเค trick ในการพารวยก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับคนไหนนะครับ มี trick อะไรที่อยากจะแนะนำก็สามารถแนะนำได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าหากเป็นประโยชน์สำหรับคนไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น trick อะไรหรือจะนำเสนออะไรใหม่ๆก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับผม